Happy Jude Life by Everyday Goods เพราะชีวิตเราเราจัดการได้ สวัสดีค่ะ ฝันเองนะคะ เพลินฝันฝันชวนจัดการชีวิตค่ะ นี่เป็นพอดแคสต์แรกของฝันเลยนะคะ คิดอยู่นานเหมือนกันว่าจะเริ่มต้นด้วยเรื่องอะไรดี สุดท้ายฝันตัดสินใจเลือกเรื่องที่ฝันเขียนในหนังสือ Manifest สามหกเก้า ค่ะ เพราะฝันเชื่อว่าการตัดสินใจอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย แล้วมันคู่ควรที่จะเป็นหัวข้อแรกของเราอ่ะเรามาเริ่มพอดแคสต์แรกกันเลยนะคะ ฝันขอเริ่มด้วยคำถามดีกว่า ฝันอยากทราบอะค่ะว่าคุณที่ฟังอยู่ตอนเนี้ยคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตเราอ่ะดูเหมือนติดอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่ว่าในใจเรารู้นะว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่พอถึงเวลาต้องเลือกทำอะไรสักอย่างอะค่ะ เรากลับลังเลไม่กล้าตัดสินใจ และถ้าคุณตอบว่าใช่ว่าคุณกำลังลังเลกับชีวิตในช่วงนี้อยู่ไม่ว่าจะแบบไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีซ้ายขวาหน้าหลังไม่ชัดเจนในตัวเอง แล้วคุณก็ไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรกับชีวิตตัวเอง งั้นเรามาฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ในตอนนี้ค่ะเราจะพูดถึงว่าทำไมการตัดสินใจถึงสำคัญนะคะ และวิธีการที่คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านความลังเลตรงนี้ได้เนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วคลิปนี้ฝันก็จะพูดให้มันเชื่อมโยงกันเนาะว่าทำไมตัวเลขสามหกเก้าเนี่ยมันมีส่วนช่วยให้เรามีพลังในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย การตัดสินใจนะคะ มันเป็นหนึ่งในคุณค่าที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ฝันเองนะ เปลี่ยนจากการตัดสินใจและการเลือกมาโดยตลอด ฝันก็เลยเลยเห็นว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันสำคัญ มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงตัวตนของเรา แสดงถึงความเชื่อและเป้าหมายของเรา คนที่เขาประสบความสำเร็จอะค่ะ เขามักจะไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหานะ ส่วนใหญ่ทุกคนมีปัญหาหมดอะ แต่เขาเหล่านั้นนะคะ เขาเป็นคนที่รู้จักการตัดสินใจอย่างชัดเจนในสถานการณ์ที่ท้าทาย เก็ตปะ ในหนังสือ Manifest สามหกเก้า ที่ฝันเขียนนะคะ ฝันได้เขียนอธิบายไว้แบบอย่างเข้าใจง่ายๆเลยนะว่าการตัดสินใจอะค่ะ มันไม่ใช่แค่การเลือก แต่มันเป็นกระบวนการสร้างพลังเชิงบวกอะค่ะ ที่จะผลักดันให้คุณไปในทิศทางที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และนี่คือคุณธรรมที่ทุกคนควรจะมี <laughs> คือมันควรจะเป็นแกนหลักของชีวิตเลยอะที่เราควรจะต้องมีกันในชีวิตแบบเป็นแกนสำคัญปักธงเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องมีเรื่องนี้คือการตัดสินใจที่ชัดเจนมีความมุ่งมั่นและเชื่อมั่นในตัวเองค่ะสามคำนี้ค่ะอยากให้ทุกคนแบบฝังลงในดินในรากในลึกของการเป็นคนของเราเลยอะฝันว่ามันแบบสำคัญจริงๆอะเนาะถ้าวันนี้เราอยากมีการตัดสินใจที่แบบ work กับชีวิตของเราอะค่ะไม่ได้บอกผิดหรือถูกนะคะแต่แค่ work กับชีวิตของเราอะในหนังสือสามหกเก้าที่ฝันเขียนนะคะฝันได้อธิบายไว้สามองค์ประกอบหลักๆเลยค่ะที่มันสามารถทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีพลังหนึ่งเลยคือความชัดเจนนะคะคือก่อนตัดสินใจเนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องการอะไรเป้าหมายของคุณคืออะไรการเขียน Manifest สามหกเก้า จะช่วยให้คุณทบทวนเป้าหมายซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเขียนเป้าหมายสามครั้งตอนเช้าหกครั้งตอนบ่ายและเก้าครั้งก่อนนอน คุณคิดดูดิคุณโฟกัสหนึ่งอย่างอ่ะภายในหนึ่งวันอ่ะโคตรจะโฟกัสเลยนะแล้วคุณจะชัดเจนในเป้าหมายที่คุณเลือกเลยค่ะอันนี้มันจะช่วยให้คุณแบบคงที่อยู่ในความชัดเจนของเป้าหมายของคุณได้สองคือการลงมือทำ action ความคิดเพียงอย่างเดียวมันไม่พอค่ะคุณต้องตัดสินใจด้วยว่าคุณจะทำอะไรเช่นหากคุณอยากมีสุขภาพที่ดี ให้คุณเริ่มจากการเลือกอาหารที่ดีแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การลงมือทำทุกวันมันคือสะพานเชื่อมคุณกับเป้าหมาย คุณเก็ตไหมคือ คือเป้าหมายกับคุณอ่ะมันมันอยู่คนละฝั่งกันอยู่ แต่ไอการลงมือทำอ่ะมันคือสะพาน เพราะถ้าคุณไม่ลงมือทำคุณจะไม่สามารถไปถึงอีกฝั่งหนึ่งที่คุณอยากจะได้ได้เลย สาม การยอมรับผลลัพธ์ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุณต้องพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน และใช้สิ่งนั้นเป็นโอกาสในการเติบโต เช่น ถ้าวันนี้คุณอยากสุขภาพดี คุณก็ต้องยอมรับว่าคุณจะต้องกินดีอ่ะ คุณต้องยอมรับว่าคุณต้องต้องรู้ออกมาออกกำลังกาย คุณต้องยอมรับว่าคุณต้องควบคุมวินัยในตัวเอง นี่คือผลลัพธ์ของการเลือกของคุณ เมื่อเร็วๆนี้ฝันดูคลิปหนึ่งมันเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ เธอเขียนเป้าหมายว่าฉันอยากมีสุขภาพที่ดี แต่เธอชอบนอนตื่นสายมาก เธอตัดสินใจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆอะค่ะ เธอเขียนเป้าหมายลงใน Manifest สามหกเก้า Journey ซึ่งในต่างประเทศอะเขาฮอตกันมากเลยนะเรื่องนี้ ซึ่งในประเทศไทยก็เริ่มมีคนพูดเรื่อง Manifest สามหกเก้า แล้วด้วยนะคะ โอเค anyway เธอเขียน สาม ครั้งตอนเช้า หก ครั้งตอนบ่าย และ เก้า ครั้งก่อนนอน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเธอเริ่มตื่นเร็วขึ้นทีละนิดจนกลายเป็นนิสัย เธอลุกขึ้นมาออกกำลังกายเบาๆ แค่ สิบ นาทีนะคะ และไม่นานนะ ก็ค่อยๆกลายเป็น สามสิบ นาที เธอเริ่มมีพลังงานมากขึ้นนะคะ และสุดท้ายเธอก็ได้สุขภาพที่ดีขึ้นจริงๆ เห็นไหมคะว่าการตัดสินใจมันเหมือนสวิตช์เล็กๆอะที่เปิดพลังงานให้ตัวเราอะค่ะ ฝันเองก็เคยลองทำตามเหมือนกันนะคะ แล้วก็พบว่ามันได้ผลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ แค่เราตัดสินใจทำอะไรทีละก้าวอะค่ะ เล็กๆ มันจะนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เอง โดยที่แบบที่อ๋อฉันได้แล้วเหรอ เออแบบอ๋อฉันได้แล้วเหรอ ฉันแค่ทำแบบนี้ แค่นี้นะทุกวัน เหมือนที่เขาบอกว่า อ่านหนังสือวันละห้านาทีอะไรเงี้ย เออ วันละห้านาที สามสิบวัน สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบนาทีแล้วอะ แล้วหนึ่งปีก็คงต้องจบสักเล่มนึงอะว่าไหมอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ พลังการตัดสินใจเริ่มจากความตั้งใจของคุณเองในวันนี้นี่แหละค่ะ ลองถามตัวเองอะค่ะว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน keyword คือ ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ต้องตอบเป็นแบบ logic นะคะ แต่อยากให้คุณจินตนาการเป็นภาพ ถ้าคุณสามารถเห็นภาพ เห็น feeling เห็นแบบ inner ของคุณได้ว่า ฉันอยากมีชีวิตแบบเนี้ย ฉันอยากใช้ชีวิตแบบเนี้ย ฉันอยากแบบ อืม เป็นคนแบบเนี้ย คุณจะเข้าถึงมันมากๆเลย เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วลองใช้เทคนิค Manifest สามหกเก้า เพื่อย้ำตอกย้ำเป็นตะปูตอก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 ย้ำเป้าหมายของคุณทุกๆวันค่ะ อยากให้ทุกคน memory ประโยคนี้ไว้เลยนะคะว่าการตัดสินใจเล็กๆของเราในวันนี้ค่ะ มันมีผลต่อพรุ่งนี้เสมอ เริ่มตัดสินใจเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะ
ขอบคุณที่รับ
ฟังแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นตัดสินใจวันนี้ชีวิตคุณไปถึงฝันของคุณแน่นอนค่ะ Start now and go.